เนื่องจากเคสนี้นะครับท่อรั่วใต้พื้นแล้วค่าน้ำขึ้นมาถึง2เท่าตัวนะครับ เลยตัดสินใจ เดินรอยใหม่เลยครับ เราไปดูกันด้านในกันครับ นะครับก๊อกสนามครับ ส่วนนี้จะอยู่ด้านหลังตู้นะครับแต่จะเป็นท่อชาร์ปที่ขึ้นชั้น2นะครับมีวาล์วสวิตช์1ตัวครับ นะครับ ตามนี้เลยครับ จากที่แรกนะครับจุดที่เราได้ยินก็คือ อยู่ใต้ท่อชาร์ปด้านนี้ครับผมแต่ทีนี้ว่าตรงส่วนเนี้ยเป็นพื้นหินอ่อนครับซึ่งถ้าเกิดเจาะแล้วเนี่ยการทำงานกลับคืนมันจะค่อนข้างยากและก็ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าครับ เลยตัดสินใจเดินรอยใหม่เลยครับเพื่อวันข้างหน้าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าเกิดว่า บ้านใครที่มีปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับลองตัดสินใจดูได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ